มันกดเตะกึบได้ป่าวะ
เดี๋ยว FiveM อีกละ อยากไปไหนอ่ะโอ้ยโอ้ยใครลงรถวะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เหี้ยเหี้ย
เจ้า
แต่เชื่อกูอาจจะเร็วกว่ารถตู้เว้ยเชื่อกู นี่ทำงานหน่อยไม่ต้องขัดให้สวยหรอกไม่ชอบรถสวยอ่ะ
นี่ เฮ้ยเป็นงานเฮ้ยเฮ้ยเป็นงานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาประตู3 บานพอนะ เอารถล่างเอาไปปะทำปะ
ไม่ต้องหรอก
ใส่ของมาไงอ่ะ
ไม่หรือว่าพี่ห้ามนั่งด้านหลังวะพี่แม็ก
ขิน มึงเอาห่ำถูรถทำไมวะ
<laughs> ได้สะอาดอ่ะ
ว่าไฟฉายก็จำเป็นนะเว้ย เอ้ย
นี่ไง แค่เยี่ยวเสร็จเรารถอีกแล้วล่ะ <laughs> ไม่ผมว่าน้ำมันมันตกผมกลัวไอ้นี่ไงเลยเดินโดดลงมาเอาน้ำมันให้
เฮ้ย
<laughs>
เหลืออะไรอ่ะ ครบแล้วปะ
พร้อมยังอ่ะ
ไปเลยลุย
เอาไม่เอาอันนี้ไปด้วยเหรอ
รถล่ากกิน
<laughs> ใช่เหรอ
ไอ้คีน ไป เอาละ
ผมครับผมครับผมครับ ถึงแล้วยัง
ของหลังมันดิ้นว่ะมันดิ้นว่ะน้อง
เลยอย่ามาดูเลย โอ้เข้าไปดีให้แต่รถมันแรงอย่างว่าวิ่ง20ไหนที่อ่ะ
หลักๆหรือเปล่า
ใช่เหรอแล้วผมลองไปดูของด้านหลังด้วย
เราห้ามไปป่วนไอช็อปเหรอ
ไม่ผมเราไม่ได้ปวดนะ
ไอ้
เอามันเหมือนเราดึงของมาจากที่ขายเหมือนไปปล้นมันปะ
ประมาณนั้นเนาะ
กูว่าคลิปนี้กูตัดนานอีกแน่ มันกดเตะกึบได้ป่าวะ
เดี๋ยว FiveM อีกละ อยากไปไหนอ่ะโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยใครลงรถวะ โอ้
เหี้ยเหี้ย
เจ้า
อันนี้เหี้ยจริงนี่เหี้ยจริง
เจ้า โอ้ย
กูออกไม่ได้
แล้วมันต้องทำไงให้รถกลับมา
กูออกไม่ได้จริงโว้ย
ทำไงให้รถออกมาจากฝั่งนี้วะ
ชน
พี่แบ๊กมีลงรถทำไมเนี่ย ไม่เราลากไอ้เหี้ยเนี่ย ลากเอาของใส่ไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วเดินเอาไปขายไป
คืออะไรวะ
เฮ้ย
สนใจว่ะไอ้เหี้ย
เออถอดล้อถอดลงถอดล้อออกมา
มันเหมือนต้องไปไกลกว่านี้นะเว้ย
เออเดินมานั่นแหละ ต้องไปเอาของเครื่องคนนี้ขอนะ
ไอ้ขีดมึงเอาเครื่องไปไหน
เอาไปขายดิ เฮีย
ขีดมานั่งบอกเร็วมานั่งบอกก่อน
ได้เหมือ
โอ้ยเหี้ยกูเด่นเลย
2,000 years later.
มันต้องมาเกือบกิโลนะเว้ยพวกเราต้อง
ขีด
เอาจริงเหรอ
มันทำอะไรได้พี่
ขีดกูลากก่อนกูลากก่อนต้องรีบแล้ว
มาเร็ว
เอาไว้ข้างล่างไม่ไปขีดมันหนัก
ล้างเครื่องมัน เดี๋ยวละ เนี่ย กูเอาเครื่องกันของสำคัญเนี่ย
ขีดกูลากไม่ไปขีด
มาที่คือติดถังน้ำมันนะ
ไอ้เหี้ยไม่งโคตร
ไม่
นะครับไปนะ
ลำบากเลยสัตว์มึงลองคิดนะแบบชีวิตจริงอ่ะ
คือแล้ว ไอ้เหี้ยปากอะไร
กูตายได้นะเว้ยอุ้ยมาแล้วมา
ถือเครื่อง คือพี่กันไหนลงมาที่ กูได้กูไปอะ
ไอ้กินไปด้วยกูไปด้วย
เออ
แป๊บนึงพี่กิ๊ฟ เออ
โอ้ดี
พี่กิ๊ฟไม่ถือถังน้ำมันมาเหรอ
ถือให้
เดี๋ยวน้ำ
เดี๋ยว ไอ้ขีดลงมาก่อนขีด เปิดมันวางได้มันวางเครื่องได้ปะวางเครื่องบนนั้นได้ปะ
พี่จะวางเครื่องบนไอ้เหี้ยเนี่ยนะ
เฮ้ยได้ นี่
แล้วคืนนี้ เอาเหรอ
รีไหม
แล้วพี่แม็กผมงงอ่ะพี่แม็กลงรถทำไม
พี่ไม่รู้มันกด E พี่กดอ่ะ
มีตัวเหยเยอะป่วย
เกมไม่โคตรง่ายทำไมเราทำมันดูลำบากจังวะ
เออ
แต่เยอะปะ
เดี๋ยวตรงกลางละเดี๋ยวตรงกลางละ ข้างหน้าข้างหน้าซ้ายข้างหน้าซ้าย
หรือมันสุ่มเกิดปะ
สุ่มดูสุ่มไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
จับรถก่อนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีของ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจอคน ไอ้ยี่นี่ใครเนี่ยพี่แม็ก
เฮ้ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
ใครเนี่ย มึงใครเนี่ย ขึ้นรถดิขึ้นรถ
เออ ไม่ใช
รอไว้รอไว้รอไว้เฮ้ย
่
มันจะแดกหัวกูเออเอาแล้วมันไม่เจอเรือชิบหายละมึนละ
มันมีน้ำมันมันมีน้ำมันมันมีน้ำมันเฮ้ย มันมีน้ำมันมันมีน้ำมัน
ชิบหายละชิบหายละ
กูตายกูตาย มันโจมตีโอ้ชิต
รอรถ
โอ้ชิต
เฮ้ยส่งไว้ส่งไว้ส่งไว้กูเติมมันอยู่กูเติมมันอยู่
ขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ยกูตายกูตายกูตาย
ขึ้นรถ
แม่งเติมไม่ได้ไอ้เหี้ยมันคนละถังกัน
ขึ้นรถ
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ขินต้องรอให้ขินต้องรอให้ก่อนดิ
รออยู่รออยู่ เฮ้ยเรามองไม่เห็นอะไรเลย เอายังอ่ะ พี่กึ๊บ
ตายแล้วมั้งเออยังยัง
เนี่ย
เออรอไว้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 เติมมากัน
เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว นี่ผมรอให้ผมรอให้
กูเติมอยู่กูเติมอยู่กูเติมอยู่
กูได้ไงเนี่ย
เออมึงจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ลอยมากับกูได้ไงเนี่ย
ไอ้คิดมึงตาย
พี่กูพี่กูพี่กู
กินมึงตาย
กินวิ่ง
พี่กู
โดดขึ้นบนรถดิอยู่
เออสวยสวยกิน
ไปไปไปเต็มแล้วเต็มแล้วไปไป
พี่กูรอ
แม็กเออกูไม่ต้องให้รอก่อนต้องรอเอ้ย
พี่กูรอ
ไป
เดี๋ยวกูรอให้กูรอให้กูรอให้กูรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมรอให้ผมรอให้
แม็กขึ้น สตาร์ทรถไม่ได้
ไอ้เหี้ยเหมือนในหนังเลยว่ะไม่งเอ้ย คือมันจูบมึงแล้วน่ะ
เอาไหนของในบ้านมีที่อะไรน่าสนใจบ้างวะ
เอ้าทำไมสตาร์ทไม่ติดอ่ะน้องเฮ้ยเฮ้ยมันตอดกูมันตอดกูกูตายกูตาย
เฮ้ยมันต่อยไม่ได้เลยวะ
อะไรยึดรถกูละ เฮ้ยปล่อยแม่งไม่ปล่อยแม่งมันไปมันยึดรถเราไป ไหนวะในบ้านมีอะไรน่าสนใจบ้างวะน้อง
กูตัวขวดเบียร์ตีหัวแม่ง ได้ละ
เรื่องน้าแม่ง มันชื่ออะไรอ่ะ
ฉันเปิดมาโดนตีเฉยเลยเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกัน นี่ครับพี่ยักษ์
โอ้เอ้ย
เติมน้ำมันดิ
มันเป็นไรอ่ะสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
แต่รถไปไม่ได้ไม่รู้เป็นไร
ขึ้นมาก็โดนแม่งตีมึงลงมามึงลงมาจากรถดิ
ถอดเครื่องไงล่ะ
เหนื่อยว่ะเจอเฮียเนี่ย
แล้วทำไงอ่ะทีนี้ ไม่อยากเดินตีนนะ คิด
เอาไปไหนพี่แวะ รอบนี้จริงจังอะตั้งแต่ผมว่าผม survey ก่อนไม่แวะแล้วไอ้เหี้ย
คือกินตายแล้วอะมึงรู้เรื่อง ไป
Bye, have a great time.
มันไปแล้วหนีกูแล้ว
ไม่ <laughs> รถอะไปได้แต่ไอ้เช่นนี่ว่าไงก็ไปไม่ได้ไปกับมันอะ
รีใหม่แล้วเจอไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้กูนึง
ตายฟรีแล้วโดนแม่งต่อยเล่นอ่ะ
ตีหัวแม่งเลย
ไม่รู้ว่าตอน
ตีหัวแม่งเลย
ไม่ก็ตอนขับรถอะถ้าเราขับไปได้ใช่ปะ เดี๋ยวเราขึ้นไปสตาร์ทรถก่อนนะ
พี่โดนมันกัดตายแล้วพี่กิ๊ฟ
ก็ไม่ได้ ไม่โดน damage หล่อเย็นเสร็จแล้วพี่แม็ก
มันใส่ไม่ได้อะไอ้น้ำมันหล่อลื่นเรามันทิ้งไปนู่น
พี่ไปไหน
โอ้โห
ต้องขับพรมเบลดิไอ้น้ำมันแตงกวา
แล้วผมจะเอากลับมายังไงอ่ะ
น่าจะได้มั้งขับพรมเบลซ้อนสองไปดิพวกมึงซ้อนสองแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้แต่มันลำบากแล้ว
มันไม่ใช้ความพยายามนิดนึงนะ
เออ
คือพี่ขับมาเดี๋ยวผมยืน
เนี่ย
ไม่ไม่คือจังหวะขึ้นอ่ะมันจะมีไอ้นี่มาด้านหน้านะเดี๋ยวพี่ใส่ตื่นผมขึ้นไปนะ
โอเค
โอ๊ยไอ้เหี้ยกัดกูอีก
มางัดมาเลย
ว่ามึงสตาร์ทรถยังไงนะ
คือละ
กดตัว R ใช่ไหม เห็นปะ
พี่อยู่ไหนอะ
ติดไหมกิน
มันเป็นอะไรวะสตาร์ทไม่ติดมายุ่งกับกูทำไมแล้ว
ไม่ติดอะ เออ
โอ้ยช่วยกูทีเถอะวะ
ลงมาลงมาลงมา
เออ
เดี๋ยวผมยังไม่รู้เลยน้ำมันมะกอกมันยังอยู่ติดมือผมอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ติดแล้วกิน
ใช่เหรอ
ช่วยกูทีเถอะวะช่วยกูทีเถอะวะ
ว่ามึงต้องสอนให้แม็กทำบั๊กอะกินแล้วมึงก็ไปด้วยกันหมดเนี่ยแหละโดยผม
<laughs> ผมพันนะ
กลัวง่ายกว่าเออผมนี่สิไอ้เหี้ย
<laughs>
ครับพี่แม็ก
กูโดนมันฆ่ากูโดนมันฆ่าแล้ว
ยัง